สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับสัปดาห์นี้เรายังอยู่ในช่วงของต้นเดือนสิงหาคมนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นช่วงรอยต่อระหว่างเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคมมีปัจจัยให้ต้องติดตามอยู่หลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ซึ่งเฟดยังคงดอกเบี้ยเรื่องของการเจรจาสงครามการค้าก่อนถึงเส้นตายหนึ่งสิงหาคมซึ่งสหรัฐก็สามารถปิดดีลใหญ่ๆได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับเหลือเพียงแค่บางประเทศเท่านั้นขณะที่วันศุกร์มีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรค่อนข้างจะลดต่ำลงมากทำให้ราคาทองคำวันศุกร์ดีดตัวขึ้นแรงเลยนะครับขึ้นมายืนเหนือ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ได้ไปปิดตลาดที่ สามพันสามร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์แล้วก็ราคายังไม่มีการย่อตัวลงมาซึ่งถือว่าผิดแปลกแตกต่างจากช่วงที่ผ่านมานะครับทำให้แลดูว่าโฟกัสของตลาดนี้อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้นะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณภัทริน วชิรกพันธ์ Chief Operation Officer ของทางบริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัดนะครับมาดูมุมมองของทางเล่งหงและคุณภัทรินเลยครับว่าราคาทองคำได้มีการ take action ในลักษณะนี้ทิศทางหลังจากนี้เราจะโฟกัสกันเรื่องอะไรเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณภัทรินเลยครับ
สวัสดีคุณมัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนแค่ตัวเลข Non-Farm นะคุณมัทรินดันราคาทองคำบวกมาเกือบเจ็ดสิบดอลลาร์เลยนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นเหตุการณ์อย่างนี้มานานนะคุณมัทริน
ใช่
มองยังไงต่อดีครับ
ใช่ค่ะ มองว่าเมื่อคืนจริงๆก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ คือตัวเลข Non-Farm เนี่ยออกมาแย่นะคะแต่ที่ผ่านๆมาเวลามีตัวเลข
อืม
Non-Farm มันก็จะเหวี่ยงขึ้นหรือลงตามตามนั้น เช่นมันแย่แล้วมันก็จะขึ้นใช่ไหมแล้วมันก็จะกลับกลับไปที่เดิม
ครับ
แล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้ขึ้นเยอะเกิน ห้าสิบ เหรียญนะคะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าเมื่อคืนเนี้ยถือว่าถือว่าขึ้นเยอะมากเลยทะลุทะลุหมดเลยจากที่เรามองไว้ทีแรกว่าต้านแรกแถวแถวสามสามสามศูนย์นะคะก็ทะลุอ่ะอีกต้านหนึ่งแถวสามสามสี่ห้าก็ทะลุ
ครับ อืมอืม ครับ
นะคะมีย่อเกือบเกือบย่อๆลงมาเนี่ยอ้าวสุดท้ายปิดบวกซะงั้นบวกซึ่งซึ่งถือว่าใช่ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแต่ว่าถ้าเราดูจากกราฟรายสี่ชั่วโมงเนี่ย
อืมบวกแรงด้วยนะคุณมัทริน อืม
เอ่อตรงนี้เลยนะคะแถวๆเนี้ยค่ะก็สามสามหกห้าเนี่ยเป็นแนวต้านที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าทะลุขึ้นมาได้นี่ก็สวยเลยก็คือกลับขึ้นมาเป็นเอ่อเทรนขาขึ้นเหมือนเดิมนะคะในระยะสั้นเพราะงั้นตรงเนี้ยคือเดี๋ยวเปิดมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆดูว่าจะผ่านหรือเปล่าข่าวเรื่องภาษีที่ออกมาเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ก็จริงๆแล้วลงตัวกันเกือบครบแล้วนะคะอย่างไทยเราก็ได้
อืม
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีกว่าเวียดนามที่ได้ที่ได้ก่อนแต่ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม <chuckles> ครับ
นะคะ <chuckles> ก็ก็ถือว่าดีมากๆแต่ว่ามันก็ยังมีประเทศใหญ่ๆที่ยังไม่ลงตัวอย่างจีนจริงๆก็ยังไม่ลงตัวนะคะ
อือฮึ อืมอือฮึ
ก็คุยกันเป็น สามสี่ ครั้งแล้วเดี๋ยวเขาจะคุยกันอีกทีนึงเพราะว่ามันจะครบดีลที่บอกว่าหยุดเรื่องภาษีกัน pause เอาไว้เนี่ยสามเดือนเนี่ยเอ่อครบวันที่สิบสองสิงหานี้
อืม อือฮึ
นะคะเพราะงั้นเขาก็จะต้องคุยกันให้จบก่อนสิบสองสิงหา
อือฮึ ครับตอนตอนนี้ตลาดตตลาดมันเหมือนกับเปลี่ยนโฟกัสแบบคุณมัทรินหันมาหันมาตัวเลขมาโฟกัสเศรษฐกิจมากกว่าหลังจากที่ดีลการค้ามันค่อนข้างจะลงตัวป่ะครับใช่ป่ะครับ
ค่ะ ก็ตรงนี้ค่ะ เริ่มจบ ใช่ค่ะเพราะว่า เอ่อ เรามองว่าอย่างตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานเนี้ย ปกติแล้วเนี่ยคนก็สนใจ เพราะเป็นตัวเลขที่สำคัญอะนะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าตามสถิติที่เอาเป็นว่าแค่ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีก็ได้อะค่ะ
อืม อือฮึ อืม
เราจะไม่เห็น เอ่อ เราจะเห็นการเคลื่อนไหวที่ขึ้น ๆ ลง ๆ ใน ใน ในวันศุกร์ที่ประกาศตัวเลข Non-Farm เนี่ยนะคะ
อืม อืม
อ่า แต่ส่วนใหญ่เราก็จะเห็น
อือฮึ
อ่า เหมือนกับสมมุติมันต้องขึ้น มันก็ขึ้น แล้วมันก็ค่อย ๆ กลับมาที่เดิม หรือถ้ามันต้องลง
อืม
มันก็ลง แล้วมันก็กลับมาที่เดิม อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ซึ่ง ณ เมื่อคืนเนี่ยมันยังไม่กลับ แต่ว่า
อืม
มันก็ต้องมาดูค่ะ เพราะมันยังไม่ผ่านแนวต้านที่สำคัญที่สุดตรงนี้ไป
อืม อือฮึ
ค่ะ
ไม่ถ้าเกิดว่าเรามาดูกันเรื่องของตัวเลขอื่นๆเนาะ อย่างของประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบที่ผ่านมา เจอโรม พาวเวลก็ค่อนข้างจะแข็งกร้าวพอสมควรนะว่า
ค่ะ
เอ้ย อาจจะไม่ลดด้วยซ้ำไปเดือนกันยายนนี้อะไรตรงเนี้ย ตรงนั้นก็น่าจะเป็นแรงกดดันราคาทองคำพอสมควรนะ แต่ว่าก็ลงไม่เยอะเท่าไหร่เหมือนกันนะคุณไพรินทร์ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย
ใช่ค่ะ
พอดีดดีดแรงเลย ผมว่าตรงนี้น่าสนใจเลยทีเดียว แสดงว่าตลาดเนี่ย
จริง ๆแล้วอือฮึ
ตลาดเนี่ยกำลัง กำลัง กำลังเทน้ำหนักไปตรงที่ปัญหาเศรษฐกิจป่ะครับเนี่ย
ก็เป็นไปได้นะคะ ก็คือเรา เราต้องมองอย่างงี้ค่ะ อาจจะแบบตอนเนี้ยคนเริ่มรู้แล้วว่า Tariff มันเริ่มจบไปแล้วนะคะ
อ่าเริ่มจบไปแล้วอืม
อ่า เริ่มเริ่ม เริ่มจบไปหลายประเทศได้ตกลงดีลกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มันก็เริ่มเทความโฟกัสมา แต่ถามว่า Tariff มันก็ยังมีของ ของจีนที่เป็นประเทศที่สำคัญเหลืออยู่อะนะคะ
อืม อืม
แล้วก็อย่างแคนาดา เม็กซิโกเนี่ยก็ยังเป็นตัวเลขที่สูงอยู่นะคะ
อ่าใช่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 
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
กับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ
อือฮึ
ก็ยังถือว่ายังไม่ ยังไม่จบดีสักเท่าไร ซึ่งเป็น สอง ประเทศที่เป็น สองสาม ประเทศเนี้ย แคนาดา เม็กซิโก จีนเนี่ย เป็น เอ่อ ถือว่าอยู่อันดับต้น ๆ เลยของอ่า
อืม
ผู้ที่สหรัฐนำเข้าสินค้านะคะทีนี้ถ้าเรามาดูตัว
อือฮึ
ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู นะคะ จากตัวเลขคาด เอ่อ จากตัวเลข Non-Farm เมื่อคืนเนี่ย
อืม
มันยิ่งตอกย้ำทำให้ เอ่อ ความน่าจะเป็นในการลดอัตราดอกเบี้ยเดือนหน้า คือเดือนกันยาเนี่ยสูงขึ้นเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เลย
อื
นะคะ ถึงถึงท่าน
มๆ ๆ
Powell จะพูดยังไง
<chuckles> ครับ
แต่ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแบบนี้ คือเมื่อคืนเนี้ยเป็นตัวเลขสำคัญเนี่ยมันต่ำกว่าคาด
อืม อืม
แต่จริง ๆ มันต่ำกว่าคาด แต่มันสูงกว่า เอ่อ เดือนที่แล้ว
อา
นะคะ สูงกว่าตัวเลขเดือนที่แล้ว
อะฮะ
แต่ว่าต่ำกว่าคาด
อือฮึ
อือแต่ว่าพอเรามาดู Tool Fed Watch ทู เราเห็นชัดเลยค่ะว่า ความน่าจะเป็นที่จะลด ยี่สิบห้า basis point เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็
อืม
แปลกขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง คือทีแรกเราบอกว่าลดเดือน เก้า แล้วก็เดือน สิบสอง
ใช่
ใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้ถ้าเรามาดูกลายเป็นว่าเดือน สิบ เนี่ย มีความน่าจะเป็นที่จะลดอีก ยี่สิบห้า basis point ถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
เลยนะคะ
อืม
อา ตรงเนี้ยเนี่ยมันอาจจะเป็นแรงหนุนราคาทองคำค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็พวก Bond Yield มัน มัน มันตกลงด้วยค่ะ
อืม
เพราะงั้นไอ้สิ่งเหล่าเนี้ยมันก็เป็นปัจจัยหนุนเรื่อง ต หนุนราคาทองคำด้วย
อือฮึ อืม งี้แสดงว่าต่อไปก็คือต้อง ต้องรอดู ซี พี ไอ อีกรอบหนึ่ง ถ ถูกไหมคุณไมรินว่า
ใช่ค่ะ
ว่า ว่าเงินเฟ้อจะ จะ จะเด้งหรือเปล่า ถ้าเงินเฟ้อยิ่งไม่เด้ง ยิ่งเงินเฟ้อลดนี่ก็โอเค อาจจะทำให้ Powell ก็ ก็อาจจะ จะมีแนวโน้มลดดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้น
ลดดอกเบี้ยใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเงินเฟ้อเนี่ย เอ่ มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่าเท่าเดิม อย่างเงี้ย Powell เขาก็อาจจะคิดอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจก็ค่อนข้างสำคัญนะคะ เอ่อเงิน
อืม
ตัวเลขเงินเฟ้อก็สำคัญ แต่ตัวเลขเศรษฐกิจก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าเกิดว่า เอ่อ เงินเฟ้อคิดว่าโอเค แต่เศรษฐกิจแย่ ยังไงก็อาจจะต้อง
ครับ
ค่ะ ก็อาจจะต้องยอม
ลดดอกเบี้ย
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
คุณภัทรินมันมันจะมีอยู่ wording หนึ่งของเจอโรมพาเวลบอกว่าเขาต้องรอดูผลกระทบจาก tariff ว่ามันจะส่งผลกระทบยังไงอย่างนี้มัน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 กินระยะเวลาแค่ไหนคุณภัทรินกว่าที่
ด้วย
tariff มันจะมันมันจะเห็นผลได้สามเดือนเห็นผลสองเดือนเห็นผลไหมครับ
โอ้โฮ อือ ไม่น่าเห็นนะคะ มองส่วนตัวมองวิเคราะห์แล้วว่าน่าจะ
อืม
หก เดือนขึ้นไป
อ๋อถึงได้เห็นใช่ไหม
นะคะใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เริ่ม effective กันเลย effective กันจริง
อ่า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 
ๆ เนาะ วันที่ เจ็ด สิงหา
ครับ
ซึ่ง เจ็ด สิงหาก็ยังแค่แบบบาง ค คนบอกว่า อา ลงเรือแล้วไม่นับอะไรอีก เงี้ย
<chuckles> ครับครับครับ
<chuckles>
อ่าฮะ
ยิบย่อยเอาตีเป็นว่ากลางสิงหาแล้วกันเริ่มนับถูกไหมคะ
อืม
กลางสิงหาเริ่มนับเนี่ย เอ่อ เห็นกะ ไปกระทบเศรษฐกิจจริง ๆ เนี่ยน่าจะ หก เดือนเป็น เป็น เป็นต้นไปอะนะคะ
อ๋อ
สาม สาม เดือนก็อาจจะเริ่ม แต่ว่าเห็นจริง ๆ จัง ๆ อะ มองว่าน่าจะ หก เดือน
อ่าฮะก็คือสินค้าที่ยังขายอยู่ก็ยังเป็นสต็อกของ
ใช่ ใช่เพราะมันยังเป็นสต๊อกเก่า
ภาษีอัตราเก่าอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ กว่าเขาจะ เอ่อ ปรับราคาขึ้น สต๊อกเก่าเขากว่าจะหมดอีกอะไรอีกถูกไหมคะ
อืมอืม
อ่า คนอาจจะมีการกักตุนสินค้าหรือเปล่า
อืม
ช่วงนี้ เพราะว่า เพราะว่ากักตุนเพื่อที่ว่าจะไอ้นี่
อืม
หมายถึงผู้ขายอะนะคะ
อ่าเข้าใจครับเข้าใจครับ
ถูกไหมคะ เพื่อที่ว่า อ่า จะทำให้ราคาเนี่ยมันรอ รอไปขายที่ราคาที่สูงขึ้นหรือยังไง
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
อ่า อันนี้มันก็ทำให้เงินเฟ้อได้เลย เพราะว่า
อ่าอ่า
เราต้องดู ดู ดู ดูการกระทำของผู้ขายผู้ซื้อด้วยว่า อ่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาขึ้นราคาทันทีไหม
อืม
หรือไม่ขึ้นแล้วคนแห่ คนซื้อแห่ซื้อกักตุนเอง
อืม
อา อะไรแบบนี้ ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้า
ครับ
ถ้าคนซื้อแห่ซื้อกักตุนของก็หมด ของก็หมด
อืม
ก็คือเป็นแรงกดดันให้คนขายเอาของออกมาขาย แต่ถามว่าเอามาขาย
อืม
แต่อาจจะขายที่ราคาสูงขึ้นแล้ว เพราะว่าคนแย่งกัน
ครับ อืมก็ก็คือกว่ากว่าตรงราคาใหม่จะเริ่มใช้ตามภาษี tariff ที่จะมีผลบังคับใช้เนี่ยก็น่าจะเอฟก็อีกอีกระยะหนึ่งถูกไหมครับว่า
ใช่ไหมคะ อือฮึ ก็น่าจะเป็นเดือนไหมคะไม่
อ๋อ
ไม่รู้ว่าปกติผู้ขายเขากักตุนสินค้า เขามีสินค้าในสต๊อก
ครับ
เอาเรียกว่า
อืม
สินค้าที่ค้างสต๊อกอยู่เนี่ยเท่าไร แล้วเขาจะแฟร์
อืมอืม อืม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 
กับผู้ซื้อขนาดนั้นไหม อา อันนี้เราพูดยาก เขาก็คงอ้างว่า
ครับ
อ้าว แล้วฉันโดนขึ้นภาษีแล้ว ฉันก็ต้องขึ้นราคา
<chuckles> ครับ
อา สต๊อกฉันหมดแล้ว
อืม
อะไรแบบนี้
อืม
มันก็เป็นไปได้ค่ะ
แล้วหลังจากนี้เองคุณภัทรินมองว่าจะมีการเจรจาเพิ่มเติมไหมครับกับระหว่างคู่ค้ากับสหรัฐเองน่าจะมีใช่ไหม
น่าจะมี น่าจะมีแคนาดา เม็กซิโก คือเพราะ เพราะว่ามองว่าตัวเลขมันยังสูง
ไม่ไม่ใช่พูดถึงว่าพูด พูดถึงว่าคนที่โดนโดนโดนเก็บไปแล้วอย่างไทยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อาจจะเจรจาอาจจะเจรจาเพื่อขอลดลงอีกได้ไหมสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าสูงนะคุณภัทรินถูกไหมครับ
อ๋อ สูง สูง สูงค่ะ ถามว่ามีไหม อืม อันนี้น่าจะตอบค่อนข้างยากเลยนะคะขึ้นอยู่กับท่านผู้นำของประเทศเราด้วยอะค่ะว่า
ครับ <chuckles> ครับครับ
จริง ๆ แล้วถ้ามีผู้นำของประเทศแถบ
อืม
อ แถบนี้นะคะ เอ่อ ไปเจรจาคนแรกแล้วสำเร็จเนี่ยก็น่าจะมีผู้ตามไปประเทศอื่น
อืมอืม อืม
ๆ อีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้เรามองว่าจริง
อืม
ๆ ต่ำที่สุดที่เราเห็นเลยใน ในโลกนี้ที่ ที่ได้อยู่อะนะคะก็จะมี
ครับ
ยู เค นะคะ ยู เค ที่ได้แค่ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
อาสิงคโปร์ก็
นะคะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคุณวรินทร์
ใช่ ๆ กับสิงคโปร์ ใช่ค่ะ แต่สิงคโปร์เขาไม่ได้มีสินค้าที่จะส่งออก
อือฮึ อา ใช่
เยอะขนาดนั้น ถูกไหมคะ
อือฮึ
อา แต่ว่าทีนี้เราก็ต้องมามองว่าต่ำสุด ส่วนตัวมองว่า สิบห้า นี่ก็หรูแล้วนะคะ สิบห้าถ้าได้อย่าง
ครับ อืม
ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ในแถบเอเชียของเรานะคะ
อืม
ที่ได้ สิบห้า ก็จะมี
โอ้แต่ว่าแต่ว่าญี่ปุ่นกับเกาหลีนี่คือเขาไปลงทุนสหรัฐเพิ่มเป็นหลักแสนล้านเลยนะคุณวรินทร์ถูกไหมครับ
ใช่ เป็นในข้อตกลงของเขา คือเขาต้องไปลงทุนตรงนั้นเยอะ
อืม
ใช่ค่ะ มันก็ต้องดูว่าประเทศไทย อ่า แลก แลกอะไรกับกับตัวเลขนี้
อา จะเอา จะเอาข้อเสนออะไรไปแลกใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อืมก็แสดงว่าเกมสงครามการค้าก็เบาบางลง แต่อาจยังจะไม่จบ
ใช่ ซึ่งจริง ๆ แล้วประเทศไทยก็แลกด้วยอัตรา อ่า ภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
เปอร์เซ็นต์อืม
เป็นหมื่นรายการ สินค้าเป็นหมื่นรายการ ซึ่งถือว่าก็เยอะนะคะ เยอะ
อืม น่าจับตามกันนะคุณวรินทร์เกมนี้
ก็ ใช่ <chuckles>
อะ ย้อนกลับมาทองคำของเราดีกว่าคุณวรินทร์ สัปดาห์หน้าโฟกัสอะไรดีครับ
ค่ะ จริง ๆ แล้วสัปดาห์หน้าถ้าไปดูตัวเลข อ่า เศรษฐกิจแทบไม่มีอะไรเลยค่ะ
ครับ ไม่มีอะไรเลยนะ <chuckles> ครับ
มีอะไรให้โฟกัสเลยค่ะ <chuckles> เปิดดูแล้ว อืม
อืม
ไม่มี ไม่มีอะไรตื่นเต้น มี Unemployment Claim อืม
แสดงว่า แสดงว่า เทคนิคนำเลยสัปดาห์หน้าถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ดูเทคนิคแล้วก็เรื่อง Tariff น่าจะเป็นหลักว่า
อืม
มีอะไรมาเขย่า <chuckles>
ครับๆอืมๆอืมให้กรอบยังไงดีครับกรอบการลงทุน
สะเทือน สะเทือนโลกเราอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ มองตรงนี้เลยนะคะ สามสามหกห้า นะคะ ถ้าทะลุไปได้นะคะ ก็มองว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะไปแตะ สามพันสี่ร้อย อีกรอบหนึ่ง
อืม
นะคะ ก็ต้องดูกันว่าสามารถยืนเหนือ ส เอาเป็นว่ากลม ๆ สามสามเจ็ดศูนย์ ดีกว่าเผื่อ
ครับ
ๆ เอาไว้อะนะคะ
ครับ
ถ้ายืนแล้วผ่านเหนือตรงนั้นไปได้เนี่ย ก็ดูเป็นสัญญาณที่ดีนะคะต่อราคาทองคำ แล้วก็มองว่าสามารถไปแตะ สามพันสี่ร้อย หรือว่าไปเทสที่เดิมแถว
อืม
สามสี่สามศูนย์ สา สามสี่สี่ศูนย์
อืม
แถว ๆ นั้นได้เลยนะคะ ในทางกลับกันเนี่ย ถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็เจอกันที่เดิม สามสามสามศูนย์
ครับ
ตกลงมาอีก
อืม
สามพันสามร้อย ตกลงมาอีก เราจะเห็นได้ว่า
อืม
สามพันสองร้อยแปดสิบ แถว ๆ นั้นเอากลม ๆ แล้วกัน จริง ๆมันลงไปถึงแถว
ครับ
ๆ สามสองหกเจ็ด เนาะ
อืม
เออ เรามองว่าแถว ๆ สามสองเจ็ดศูนย์ ถึง แปดสิบ นี่แข็งแกร่งมากนะคะ
ครับ
ไม่หลุด ไม่หลุดเลยมากี่ครั้ง กี่ครั้ง ก็คือย้อนกลับขึ้นมาได้
อืมอือฮึ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นแนวรับที่น่าเข้าซื้อมาก ๆ นะคะมันมีจังหวะที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาทองไปเป็น
อือฮึ
ห้าสิบ เอ็กซ์ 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 อย่างที่เราบอกกันเนาะ
ครับ ๆ
ค่ะ มีจังหวะที่ไปตรงนั้นอยู่นะคะ
อืมแป๊บเดียวนะ <chuckles>
อา แต่ว่ามันก็คลอเคลียอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
ถ้วน อันนั้นน่ะนาน หลาย หลายหลายครั้งอยู่
ๆหลายอืมๆอืม ๆ
อา จนตอนนี้เนี่ย วันนี้ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แล้วอะ
อืม เข้าใจครับ อือฮึ
ใช่
ก็ไม่มั่นใจนะว่าใครจะขึ้นรถทันหรือเปล่านะ
ก็
คุณ วัชรินทร์
<chuckles> เดี๋ยวอาจจะมีลงกลับมารับอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่า
ครับ
ถ้าทุกอย่างจบดีลด้วยดีนะคะโดยเฉพาะประเทศจีน
อืม
ประเทศอะไร ก็อาจจะลงกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อืม โอเค ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดมันทะลุสอ่าสามสามเจ็ดศูนย์นี่คือ follow buy ไปไหมนะคุณหรือว่ารอย่อก่อนดีกว่า
Follow ได้แต่ขอปิดใกล้ ๆ
โอเคเล่นสั้นนะ
อานะคะปิดแบบ ใช่ ใช่ค่ะ ถ้า ถ้า แต่สำหรับคนที่เล่นยาวก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะจริง
อือฮึ
ๆตรงไหนก็ซื้อได้
ครับ
ยิ่งจริง ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ ราคา spot เหวี่ยง แต่ราคาไทยเนี่ยเอาเป็นว่าแทบ แทบไม่เปลี่ยนเท่าไร
อ่าใช่ไม่ขยับเลย อืมอืมอืม
นะคะไม่ค่อยขยับเลย เพราะว่าบาทอ่อน
อืม
ก็จริง ๆ ตามแนวถ้าเป็น เอ่อ ราคาทองไทยเนี่ย อย่างที่บอกอะค่ะ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าหมื่น กับ แปดร้อย อะไรที่เห็นอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
มันเข้าได้อยู่แล้วค่ะ
ไม่ควรซื้ออืม
ใช่ค่ะ
แล้ว แล้วแล้วตรงห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนี่คือซื้อได้ไหมครับ หรือว่ารอรอย่อก่อน
ตรงเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นแนวต้านที่สำคัญอย่างที่เราบอกเมื่อกี้นะคะมันเป็นแนวต้านที่สำคัญ
อืม ครับ อืมอืม
เรารอดูดีกว่าว่ามัน มันยืน มันข้ามผ่านไปได้ไหมค่ะ
อืม อืมฮึถ้าผ่านไปได้เท่าไหร่ดีครับห้าหมื่นสอง
ถ้าผ่าน ใช่ ห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสอง เป็น เป็นแนวต้านแรกนะคะ
โอเคอืม
แต่ว่าถ้า ถ้าแบบเอาใกล้ ๆ ก็ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
อืม แต่ทองไทยทองไทยนี่คือบางครั้งถ้าเกิดพอมันไปได้ราคาต่ำๆแล้วมาปล่อยไปก่อนนี่ก็คือก็เสียดายเหมือนกันนะคุณเมรินเพราะว่ากว่ามันจะย่อกลับมาอีกทีนึงมันก็นานนานนะคุณเมรินถูกไหมครับ
ค่ะ อือฮึ นาน ใช่ค่ะ กว่าจะได้ก็ แต่มันก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่มี เอ่อ เงินเย็น ๆ มันก็รอนานได้ ใช่ไหมคะ แต่ว่าคนสำหรับคนที่
อืม
Money Management มองว่ากลัวย่อกลับไปใหม่ ก็
อืม
เทรดระยะสั้นก็ไม่ต้องไปเสียดายค่ะถือว่าเรามีกำไรแล้วดีกว่าเราไม่
ครับ
เราไม่ปิดแล้ว
<chuckles>
อ้าว มันดันย่อลงไปอีก
อืม
อย่างเงี้ย เราก็ยังไม่มีเงินซื้อ เพราะเรายังไม่ได้ขายของเดิมเลย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเค โอเค ได้ครับ งั้นรอดู
ค่ะ
สถานการณ์สัปดาห์หน้าก่อนแล้วกันนะคุณมรินทร์ว่าว่าราคาจะไปยังไงต่อนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงคอมโมดิตี้นะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันมุมมองการลงทุนกันในวันนี้นะครับ คุณภัทรินมองแล้วว่าการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยได้แรงหนุนจากตัวเลข Nonfarm Payroll ที่ออกมาไม่ดีนะครับราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรงเกือบเจ็ดสิบดอลลาร์ซึ่งมากกว่ากรอบการเพิ่มขึ้นในช่วงของเดือนที่ผ่านๆมานะครับที่จะวิ่งอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ดอลลาร์และส่วนใหญ่เมื่อปรับขึ้นมาแล้วก็จะลงกลับไปที่เดิมนะครับเพื่อรอดูความคืบหน้าของสงครามการค้าทำให้ต้องมองว่าหลังจากนี้นักลงทุนเองมีการปรับมุมมองในการสนใจเรื่องของตัวเลขอะไรหรือไม่นะครับเพราะว่าหลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรไม่ดีตรงเฟดวอททูเองเปอร์เซ็นต์ที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนหน้าเองกลับพุ่งขึ้นมาเลยนะครับหลังจากที่วันก่อนหน้าที่เฟดมีมติว่าจะคงดอกเบี้ยไว้แล้วก็อาจจะไม่ลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนเฟดวัตทูเองอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอมาเมื่อวานนี้ตัวเลข Nonfarm Payroll ออกมาแย่ตัวเลขที่คาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเดือนกันยายนเนี่ยพุ่งกลับมาประมาณ หกสิบ สิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตรงนี้ต้องมาดูแล้วครับว่าเฟดจะเอายังไงต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้หลายคนก็เริ่มกังวลแล้วว่าตัวเลขการจ้างงานไม่ดีเนี่ยมันแสดงถึงภาวะเศรษฐกิจที่มีปัญหาหรือไม่นะครับเพราะว่าหลังจากนี้เองก็จะมีเรื่องของผลกระทบจากเรื่องของกำแพงภาษีเข้ามาอีกนะครับตรงนี้ต้องทำให้เรามาโฟกัสกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวเลขการจ้างงานตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขดอกเบี้ยเดี๋ยวหลังจากนี้เองก็ต้องดูตัวเลขเงินเฟ้อนะครับว่าสหรัฐจะเป็นยังไงและเฟดจะมีการ action ยังไงต่อไปบ้างนะครับนี่คือข้อมูลที่ Go Around หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ